สวัสดีค่ะป้าทัย Japan ค่ะ วันนี้จะมาทำครีมสตูแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะทำไม่เก่งก็อร่อยได้ค่ะ ใช้ครีมสตูสำเร็จรูป ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็อร่อยค่ะ เพื่อนๆจะใช้ไก่ใช้หมูหรือว่าใช้เนื้ออะไรทำก็ได้นะคะ แต่วันนี้ป้าทัยใช้เนื้อสะโพกไก่ทำค่ะ เพราะว่าเนื้อไก่จะทำให้น้ำซุปหวานค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันค่ะ เนื้อไก่หั่นพอคำ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ มันฝรั่งสามหัวประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ หอมใหญ่ สองร้อย กรัมค่ะ แครอทครึ่งหัวค่ะ ผักใบสีเขียวนิดหน่อยค่ะ ผักอะไรก็ได้ค่ะ ครีมสตูสำเร็จ เก้าสิบ กรัมค่ะ กล่องนี้จะทำได้ สิบ จานค่ะ ป้าทัยทำไปแล้วครึ่งหนึ่ง ป้าทัยจะทำทีละครึ่งสูตรค่ะ นมจืด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ปอกมันฝรั่งและเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เอายางออกค่ะ ยางจะเป็นสีขาวขุ่นคล้ายแป้งค่ะ ถ้าไม่แช่น้ำจะทำให้น้ำซุปขุ่นได้ค่ะ แครอทนี่เพื่อนๆจะปอกเปลือกหรือไม่ปอกก็ได้นะคะ แครอทหั่นเฉียงตามชอบค่ะ มันฝรั่งก็หั่นชิ้นเท่าๆกับแครอทค่ะ อย่าให้เล็กจนเกินไปนะคะ ถ้าเล็กจนเกินไปเวลาต้มแล้วจะเละค่ะ หอมใหญ่ก็หั่นชิ้นเท่าๆกันกับแครอทและมันฝรั่งค่ะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นใส่ไก่ลงไปผัดค่ะ ผัดพอเนื้อไก่เริ่มมีสีขาวใส่แครอทลงไปค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันตามด้วยมันฝรั่ง คนให้เข้ากันดีแล้วจากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไป เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ขั้นแรกก็เปิดไฟแรงแล้วพอเดือดตักฟองทิ้งค่ะ ตักฟองทิ้งเสร็จแล้วเบาไฟให้เป็นไฟอ่อนค่ะ ต้มต่อประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ต้มครบ ยี่สิบ นาทีน้ำก็จะลดลงมาหน่อยค่ะ จากนั้นปิดไฟใส่ครีมสตูค่ะ ใส่ครีมสตูแล้วคนเบาๆประมาณ สาม นาทีค่ะ ถ้าคนแรงจะทำให้มันฝรั่งเละได้นะคะ คนจนครีมเริ่มข้นเล็กน้อยค่ะ ใส่นมจืดลงไปค่ะ ต้มต่อด้วยไฟอ่อนมากๆ ห้า นาทีค่ะ แต่ว่าต้องคอยคนไว้ตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่คอยคนเนี่ยจะไหม้ได้ค่ะ ตอนป้าไทยทำใหม่ๆทำไหม้มาแล้วค่ะ ใส่ผักใบเขียวเพื่อให้มีสีสันสวยงามค่ะ จะใช้บรอกโคลีก็ได้ค่ะ ถ้าใช้บรอกโคลีต้องลวกให้สุกก่อนนะคะ ต้มต่อด้วยไฟอ่อนมากๆ ห้า นาทีค่ะ ญี่ปุ่นจะนิยมใช้ตักราดข้าวทานกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าไทยด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปของป้าไทยจนจบค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ